เอ้าอีหยังนี่
ไข่ไง
มันคือมั่วซั่วกันอยู่นี่ เอ้าอีหยังนี่
ไข่ไง
มันคือมั่วซั่วกันอยู่นี่ อันนั้นอีหยังนั่น
หมูปิ้ง
หมูปิ้งไข่เนาะไข่เจียวฝีมือไผ
ฝีมือสายกิน
เค้นสายกินโอเคอีหยังนี่ที่ที่นี่ ห่วยขี้แมงวันตัวนี้ อันนี้ตำบักหุ่งแบบเผ็ดแบบบ่เผ็ดเนาะ
ใช่
อันนี้กระเทียมเนาะอ่าโอเคอ้าวพี่น้องโอ้ยมาแต่ถึงคนใดเนาะโอ้ยลืมข้าวเอ้ากาสกาสวัสดีกัน
มันก็
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่ทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล นะครับผม มื้อนี้ผมก็มาแบบโอ้รอครับบ่าวนัดนี่รอหลายรอแห้ง บ่าวนัดนี่รอรอขนาดครับผม ย่องสะของครับมีไผย่องอะนะ บ่าวเคนก็ตัดทรงผมได้รอขนาดครับผม อืมบ่มีไผย่องย่องสะของเอ้า เว้าหยัง หิวเลยเด้นี่โอ้ยเนาะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างเลย
พี่น้อง นี่อู้ข้าวเหนียวข้นทุนๆเบิ่งที่ครับพี่น้อง
ข้าวสวย
โอ้ยโอ้ย โอ้ข้นทุนๆจัดทำแม่ครับเอ้า ให้เบาเคนสายกินชาแนลจัดก่อนเลยครับ
โอ้ร้อน
เบานัดครับสดมึงก็ดู สดมึงก็ดู
อืมก็ เติมข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไปก่อนเลย
อืม อืม
อือหือ
เนี่ยเบิ่งบอกพี่น้อง
อือหือ
เบิ่งทอดไข่ก่อน อืม อืม เบาเข้น สายกินชาแนล ทอดไข่ได้ดีมากเลย
อืม
แซ่บ
ต่อไปไข่
แซ่บเนาะ
อือหือ ไข่ก็อร่อย
อืม
อืมติดด้วย
อืม อันนี้มะกอกครับเนาะ
มันกรอบ
มะกอก
แกะเปลือกแล้ว หน้าตาไม่น่ากินแต่แต่รสชาติอร่อย
ไข่เหรอ
อืมส้มตำ
อืม
ส้มตำอันเผ็ด
แซ่บเนาะ
ช้อนใช้ได้ไหม
ได้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
อืม ส้มตำหายครึ่งนึงแล้ว
สุดยอดเนาะ ผู้ใดกินเขาผู้เดียว
อืม
อืม
กินปีกไก่
อืม อืม จับ อืม เสียงโทรศัพท์เนาะ
เผ็ดกินน้ำมีน้ำสำรองไว้ครับ
โอ้มีน้ำสำรอง อืม แซ่บเนาะ
ครับ
แซ่บหลายพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับมีไงเด้อ
หมูปิ้งอร่อยมากครับ
อืม ผักกรอบเนาะ
อืมเป็นกลมกลมกลมเลย
อืมพี่น้อง ผักบักหลายหนึ่ง เบาหน้าจัดเลย
อืม
ป้าที่เขาหน่อยอยู่หั่นบ่
แซ่บเนาะ
ครับ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวผมไม่เห็นเพราะมีน้ำ
บ่มีอย่างเนี้ยป่ะ
อืม ไอ้พี่เขาบ่
เห็นอยู่ไว้ที่บ่น่ะ
บ่เห็นเด้เอาตัวนี้ไปก็ได้ที่บ้านนี่ ที่เผากลาง ครับ เอา
อืม
ตัวนี้นี่ให้
ลาขึ้น
ให้บ่าวขึ้นเนาะ
อือหือ
บ่าวขึ้นแซ่บแม่นบ่ ส้มตำ
ไข่เจียว
ไข่ทอดอืมส้มตำไข่เจียว
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ไม้หนึ่ง
อืม อืมสุดยอดเลยกระเทียมของหมักเลยพี่น้อง บ่าวเคนสายกินชาแนล กินได้จั่งใดน้อเผ็ดปานนี่ อืมพี่น้อง อืม กินน้ำเบากินหมูนะ
อืม
อืมแซ่บพี่น้องหมูปิ้ง ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ให้ไผบ่กินข้าวก็มากินพร้อมบ่าวนัดเด้อ
มาดูแล้วก็กินไปด้วย
กินพร้อมกัน แม่นสิแซ่บ ผักเกือบเบิด แซ่บหลาย
อืมผักดูสิ
อืมอืม บ่าวเคนกินผักนำ สุดยอด
มันอย่างนี้แหละ
อืม ฟังเสียงเด้อพี่น้อง
กลมๆเลย
จักเผ็ดบ่เผ็ด จบคลิปแล้วไปนอนไห้พี่น้อง
อืม อันนี้ผักอะไรเนี่ยมันต้นหอมผักชีเหรอ
กระเทียม
อืม
อืม อืมบ่าวเคน
ตุ้ยเอาส้มตำ
อืมพูน่ะ
เอาส้มตำที่ไม่เผ็ด
อืม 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 วันพักสิบ่เบิดพี่น้อง คำสุดท้ายบ่าวนัดเลย
อืม
อืม
อืม น้ำหมดก็อิ่มเลย
อืม เอาอยู่บ่เขา
มีอีกคำสุดท้าย
คำสุดท้ายเนาะ เหงื่อแตกซวงเลยพี่น้อง อืม
คำสุดท้ายเอา เอาส้มตำเยอะๆเลย
โอ้ บอกเลยว่าบ่าวนัดเผ็ด ไห้เลยพี่น้อง น้ำตาไหลเลย เอ้าสำหรับคลิปนี้เนาะ เผ็ดแล้ว ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้
อืม
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง
ครับ
ก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับชัดๆ เออนาน อืม อืม
สำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ